ไปนะครับพร้อม ทีมงาน นะครับคุณกนกโอมไหวไหมครับไหวอยู่แล้วนะครับ
โอ้เขาวงพระจันทร์ยังขึ้นมาแล้ว
วงพระจันทร์ผมก็ขึ้นแต่ผมขึ้นไม่สุด
ขึ้นไม่สุด ไม่นะถ่ายตอนนี้ตูดหนูก็ใหญ่อะ
ถ่ายตรงไหนตูดมันก็ใหญ่
แรงนะมากเดี๋ยวหนูเดินหน้าพี่กิฟแล้วกัน
โอ้โหคือแบบชิวอะความรู้สึกผมแค่ก้าวแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะครับ
ลงได้ยัง ลงได้ยัง มัน
โอเคที่เราควรจะลงได้แล้วนะครับ
ได้เลิกไหมอะ
หน่อยเดียวโธ่
เบอร์สป
เห็นว่าจะถึงแล้วเนี่ย
ฮึดว่ะ
จะถึงอยู่แล้วเนี่ยคิดอะไร
เหนื่อยแล้วอ่ะ
แต่บันไดไม่ชัน
มันชันนะครับบันไดมันนิดเดียว นะครับแต่ว่าชัน
ปวดขา
รู้สึกว่า โอ้โหมันชันเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกแป๊บเดียวอยู่เลย เมื่อกี้ยังบอกจะถึงแล้ว นั่งพักแป๊บนึงแล้วค่อยลงนะ
โอ้โห
ไม่งั้นขาสั่นแน่ อุ้ยแล้วข้าวก็ยังไม่ได้กิน เมื่อกี้
โอ้โห
พี่กิ๊ฟ พี่บอลไหนกันแล้ว
ยังไม่อยากกิ้งลงไปนะ
บอลไม่รอเมียเลย ตัวใครตัวมาแล้วตอนเนี้ย อุ้ย
ถามคุณบอลครับคุณมีความรู้สึกห่วงเมียคุณบ้างไหม
ตัวใครตัวมันไปก่อนเลย
ขาอ่อน
เขาเรียกอะไรรักนะแต่ไม่รอมึงหรอก
ขาสั่น
โอ้โห
ลงมันลงไว้กว่าเรานะ
อ่า อาแชมป์บอกขาลงกิ้งลงเหรอกิ๊บ
พี่กิ๊ฟต้องขึ้นข้างบนแล้วหนูถ่ายเสยขึ้น
เป็นไง คุณอนง
เหนื่อยหิวข้าว
สบาย กู ชีวิตวันวันหนึ่ง
ถ้าแม่รู้นะแม่ตีตายแม่ไม่ให้มาหรอกเลย
ไอ้คำว่าทำกูก็นึกว่ามันทำต่ำๆ
โอ้โหดูดิ
ใครบอกว่ามาถ้
เดี๋ยวเราตัดโปรแกรมถ้ำออกจากโปรแกรมเที่ยวเราเลยนะ เอาถ้ำนี้พอ
แม่ว่าพ้นไง
ำเหลืออีกสามถ้ำอ่ะ
อีกกี่ถ้ำ
ประมาณสามถ้ำ
ใช่เหรอ เที่ยวถ้ำนี้ก็พอแล้วได้คลิปแล้ว
พี่เต้ไม่รอหนูเลยนะ
เรา ต้องกำหนดลมหายใจ เข้าออก ให้เป็นระบบ
เฮ้ยตรงนี้อากาศเย็นว่ะ
ไปแล้วครับเมียผมนั่งแล้ว
ต้องรอบัตรด้วยบัตรอยู่กับใครอ่ะ
อ้าว
เหมือนเข้า ใช่
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ตอนนึงพี่จะถึงแล้ว เห็นพี่อยู่แค่ตรงหน้าเนี่ย
ระหว่างทางครับ พักชมดอกไม้สวยๆสักครู่
กูมาเที่ยวหรือกูมาทำอะไร ไอ้กิ๊บจะตายปะวะ กูมาทรมานมาก
ใช่การเที่ยวคือการพักผ่อน
เหมือนหนูมาทรมาน
เพราะกลับไปต้องพักผ่อนแน่นอน
เหมือนหนูมาทรมานมากกว่า
โอ้แต่ความสวยนี่เรียกว่าเกินคำบรรยายจริงครับสำหรับที่
ขอบคุณที่ชมค่ะ
ถ้ำจังนะครับ แขวงวังเวียง
หนูจะถึงแล้ว
จังหวัด อะไรนะ เวียงจันทร์ เฮ้ย เราก็ผ่านมาหลายถ้ำแล้วแต่มันไม่ชันขนาดนี้เนาะ ถ่ายได้ใช่ไหมพี่ ถ่ายถ่ายได้ไหมครับ
ได้ได้ ตรวจบัตรเลยไหม
ตรวจบัตร สักครู่เด้อ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ
Welcome to วังเวียง รีสอร์ท โอ้ยเย็นมากเลยอ่ะ
นี่นะครับ ชัดเจน ถ้ำจัง หูเย็นมาก
เองเอาให้เขาไปย่างบัตรอ่ะ อยู่ที่เตงอ่ะ เตงจะเหนื่อยทำไมอ่ะเตงบอกนิดเดียวอ่ะห้ามเหนื่อย
ถ้ำจัง
ร้อยสี่สิบเจ็ดท่าน
คำว่าจังนี่คือ
มันมันย้อนแสง ถ้าภาษาญี่ปุ่น แปลว่าคุณ
ไอ้ออก
อุ้ยเย็นจัง
เย็นจัง จังแบบนี้แหละ
โหแต่เย็นจริง
เหนื่อยจัง
จัง
สิ่งที่ที่รับรู้ได้เลยคือเย็นฉ่ำ
ทำจังคืออะไรจังเหนื่อยจัง
อย่าพึ่งนะ
เย็นจัง เหนื่อยจังจัง โอ้ย
กูว่าแล้วทำไมเขามีร้านน้ำ
เฮ้ยทำไมเย็นฉ่ำขนาดเนี้ย
แต่เย็นมากเลยอ่ะที่เหมือนบ้านเราเลย
เออ ไปพี่
ตอนนี้หน้าก็ฉ่ำเหงื่อฉ่ำเลยเนี่ย
ไปเร็ว
โอ้ยแค่นี้เหนื่อยกันแล้ว
อือหือ
ดูเสียงตัวเองบ้างไหมล่ะ
ห้าตัวห้ามสูบยา อยู่ในถ้ำ แต่ไม่รู้แต่ว่ามันมืดไปเปล่าวะ
ห้าม ห้ามสูบยาในถ้ำนะครับ
ใช่ไหมคุณ
นี่เจอเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับหนึ่งที่
เขาติดแอร์เหรอ ใช่เหรอ
โอ้ยกล้อง โอ้ยสวยนะครับนี่คือถ้ำจริงๆนะครับ ก็จะมีช่างภาพนะครับ
ใช่เป็นแคบ
นะครับถ่ายรูปด่วน นะครับ โอ้โหถึงว่าทำไมเขาต้องมากัน
สวย เข้าไปข้างในนู้นแล้วก็มาลงทางนี้เหรอ
นี่คือภาพ ศูนย์จุดห้า นะครับ สวยมากสวยมาก
อุ้ยน้ำหยดจากธรรมชาตินะเนี่ยตัวเอง
อืม นะครับ ใช่เนี่ยน้ำธรรมชาติ ลงหัวหน่อยเนี่ยคือน้ำธรณีสาร
ใช่เหรอ
อ้าวที่เขาบอกไง
จริงเหรอ
น้ำจากถ้ำในน้ำธรณีสารอยู่แล้ว
อุ้ยของห้ามเหยียบ
ตามความเชื่อนะครูบาอาจารย์ผมบอกว่าน้ำที่ผ่านจากอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
คือน้ำอะไรนะ
คือน้ำธรณีสาร
น้ำไหลจากธรรมชาติ
จารย์โอเล่ไง จารย์โอเล่เป็นคนบอก น้ำที่ไหลจากจากยอดเนี่ยที่ไหลออกจากดินอย่างเงี้ยจากถ้ำอย่างเงี้ย คือน้ำธรณีสารผ่านธรณีแล้ว
อ๋อมีข้างในนี้ก่อน ไปข้างในนี้ก่อน
ต้องไปทางนี้ก่อนใช่ไหม
เออ
อันนี้ไม่รู้เขาไปทางไหนกันนะแต่ว่าทีมงานผมเลือกที่จะมาทางนี้กันนะครับ สวยจริงเนาะ
เดี๋ยวทำไมถ้ามาร้านที่เราไปไม่ทำฟังวะ
เออ ถ้าขึ้นเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นห้าพันกีบ หมื่นห้า
หมื่นห้าพันก็เงินไทยสามสิบบาท
สามสิบบาทไทยใช่ไหม เนี่ยเป็นค่าดูแลรักษานะฮะสถานที่ นี่ สวยงามมาก
เฮ้ยแล้วแบบถ้าตกหนักๆน้ำจะท่วมหมด
ก็เป็นไปได้นะ เขาถึงได้เย็นฉ่ำตลอดเนี่ย แสดงว่าข้างบนเป็นแอ่งน้ำ ฮะ แสดงแสดงว่าข้างบนเป็นแอ่งน้ำ เขาดูอะไรกัน โอ้นี่เป็นบ่อเหรอ
เป็นถ้ำ
อ๋อ
เป็นซอกหิน
เป็นซอกหิน
ซอกหิน
เป็นซอกหินนะครับ เปิดแฟลชไม่ได้วะ เป็นซอกหินใหญ่ๆอ่า คือความสวยของหินเยาะงอกหินย้อยเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับผนังหินดู และในเนี้ย ถ้าคือข้างนอกร้อนมากนะ แต่ว่าพอเข้ามาในเนี้ยมีแต่เย็นฉ่ำเลย นี่ต้อง
แล้วมีหลายห้องเหลือเกิน
หลายห้องมากนะครับ อันนี้ไกด์นำทางแล้วนะครับเดินเหมือนรู้เลยนะครับ เอาเฮ้ยมาออกงี้แล้วบอลย้อน
ย้อนย้อน
อันนี้ เอาอะไรเนี่ย
ได้
วนได้เหรอ ไม่รู้ อ๋อชมวิว
อ้าว
จุดชมวิวครับ
อ๋อ เอามาทางนี้ไอ้ฝน
อ๋อทีนี้เป็นจุดชมวิวนี่ อ่าสวยแบบนี้นะครับ คนที่มายืนก็จะได้วิวน้ำตกด้วย
เนี่ยนอนนอน
นะครับ
อยู่ข้างล่าง
นะ อ๋อ อ๋อน้ำตกบนชั้นหินเลยอันนี้คือต้นน้ำตกเลย ไหลลงไป นี่
น้ำใส
เนาะ อ่า
อืมแต่บ้านมันสวยใช่
วิวเขาได้เนาะ หน้าหลังโน้นนะแถวนะ
แจ๋วเลย
โอ้โหบรรยากาศ โอ้ยสุดยอดนะครับ อ่าที่นี่คือถ้ำจังนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ จุดชมวิวถ้ำจังนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูจุดต่อไปนะครับ ผมใช้ ศูนย์จุดห้า นะ ตรงนี้คือขอพรนะจุดธูปขอพร ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าจุดธูปขอขอให้จุดธูปด้วยได้ใช่ไหมอ๋อเขามีธูป โอเค นะครับ ทีมงานเราจะไม่ค่อยขออะไรเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือไม่ก็เรื่องของการ ถูกหวยด้วยเบอร์นะครับดูหน้าแต่ละคน
ใช่เมื่อกี้พี่เขาบอก
น่าจะรู้
ว่าขอพรที่นี้ถูกหวยรวยเบอร์
โอ้โหนะครับจัดไป สาธุเจ้าที่เจ้าทางเทวดาแห่งถ้ำจังแห่งนี้
สาม
ข้าพเจ้านายกฤษณะหีบไสสงฆ์เดินทางมาจากประเทศไทย มากราบไหว้มาขอพรมาถ่ายคลิป เผยแผ่ความสวยงามให้มีคนได้รับรู้แล้วก็มาที่นี่เยอะๆ กลับไปขอให้ข้าพเจ้าถูกหวย รางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงด้วยเถิดใช่ไหมแซม สาธุสาธุสาธุ อ่าผมใช้ขอแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าก็แล้วแต่ความเชื่อบางคนก็จุดธูปบางคนก็ขอเลย นะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดรับรู้นะจ๊ะพ่อย่าแม่ย่าแน่เลยวะที่เนี้ย ที่นี่น่าจะเป็นพ่อย่าแม่ย่านะพญานาคนะถ้ำเนี้ย ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ เก่ามาก เฮ้ยเดี๋ยวใครเขาเข้ามาทำ หรือเป็นถ้ำแล้วเขาเข้ามาสำรวจเฉยๆ สวยมากๆเลยนะครับ ขอดีๆตั้งจิตดีๆ ไปทางไหนต่อ
โอ้โหหนูยังไม่เห็นตรงนู้นเลย
อ้าว แล้วมันจะโวยวายทำไมวะเนี่ย จะถามว่าไปทางไหนต่อ เป็นไง
น้ำไหล อากาศไม่ดี
ไหนโพสท่าสวยๆริมวิวสิ
โอ้ยเย็น
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
เย็นเย็นแบบเย็นสบาย
คุ้มไหมกับการเดินขึ้นบันได
คุ้มนะแต่เหนื่อย
อืม
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยจริงแต่สวยนะครับ
แต่มันเป็นยังไง เอ๊ะมันไม่รู้สึกนะ เออทำไมไม่ใช่ไหลจากถ้ำนี่
ไหลจากภูเขานี่แหละลงไปเป็นตาน้ำแล้วค่อยไปลงนู่น
มันตกเหรอ
แสดงว่าข้างบนนี้มีแอ่งบอล
น่าจะมี
มีบ่อน้ำอ่ะเหมือนบ่อน้ำยอดเขาอ่ะใช่ป่ะ มันถึงได้เป็นน้ำไหลลงไปเป็นลำธาร
สวยเลยนะ
นี่ขนาดหน้าร้อนนะ
ใช่
เอาจริงเรายังไม่เจอฝนเลยเนี่ยเนาะมา
ก็นี่หน้าร้อนยังไม่หน้าฝน
มันย้อนแสง
เฮ้ยสวยว่ะ
ถ้างั้นเอาตัวแบบเดี๋ยวค่อยลองปรับเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลองปรับ
สวยวิวสวย เป็นไงครับคุณกนกโอม
สุดยอดครับ
คุ้มนะครับทำจัง กับหนึ่งหมื่นห้าพันกรีบนะครับ ดูจุดต่อไปนี่นะครับ นี่คือธรรมชาติล้วนๆเลยนะ คนไม่ได้ทำให้เป็นรูขึ้นมานะครับเป็นช่องขึ้นมา อันนี้คือ
ก็ไม่ได้ถ่ายรูปไปเลย
อ่านี่จากธรรมชาตินะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็ของพี่โอมถ่ายได้ไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนั้น
เราจะได้ถ่ายทีเดียวคลิปเดียวยาวๆช่องผมตัดต่อไม่เก่งนะครับส่วนใหญ่จะเรียวๆไปเลยนะครับ
อันนี้เหมือนที่บ้านเราที่ว่าเป็นเส้นเส้นที่เขาห้ามจับ
อืม
เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
จริงๆก็ ย้ำนะครับว่ามาแล้วไม่ควรไปจับไปแตะนะครับ จะชมก็ชมพอเป็นระยิบระยับนะ
เห็นไหม
เห็นอยู่นะเนี่ยระยิบระยับนี่นะครับ คือเป็นความสวยงามธรรมชาติเราอย่าไปจับนะครับพยายาม
โอ้โห เขากลับบ้านเราเลย
นี่เห็นไหม ก็
ทำลายธรรมชาติ
มันก็ไม่ควรอยู่แล้วถูกป่ะ นะครับก็
อืมสลักกันไว้ทำไมเอ่ย
หรือเขาให้เขียนวะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่น่าใช่อะเนาะ ไม่เป็นไรเรามาเที่ยวบ้านเขานะครับเราไม่จับไม่แตะนะครับ เราเดินเข้ามาในถ้ำนี้นะครับเราคาดหวังไว้อย่างยิ่งว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบถ้ำหลวงนะครับ เราได้แต่คาดหวังว่าแบบนั้นนะครับ
ก็ขอให้พวกเมียติดกันอยู่ในถ้ำนะครับ
<laughs> ขอเพียงตากล้องรอดมาก็พอครับเราจะเล่าทุกอย่างให้ท่านฟัง แบบละเอียด
มองไม่เห็นนะ
ไหนฉายลงไปสิ
มองไม่เห็นเลย
นี่ครับเรามีทีมงานเซตไฟให้เรานะครับ โอ้โห
ลึกปะ
ลึก
แบบมองไม่เห็นเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวขากลับเราจะเดินไปอีกห้องนึงนะครับอีกห้องนึง
นี่คือการพักผ่อน ฉบับคุณนะลึก
นะครับ ส่วนใหญ่น้องๆจะกลัวหมดนะครับเวลาผมชวนไปเที่ยว แต่อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะว่าผมจะมาเดินขึ้นเนี่ย ผมนึกว่าเป็นถ้ำแบบต่ำๆ
น้ำหินด้วย
อ่า Unseen ลาวนะครับ Unseen ลาว ถือว่าเป็นถ้ำที่น่าเที่ยวแล้วก็ สะดวกสบายแล้วกับที่เราไปมา
ถ้าเกิดว่ายืน
ถูกปะ
ใช่
ยืนเฉยๆยังไงก็เปียก
เรามาเราเราต้องแต่งตัวลาวนะ
ไม่คือเขามีพื้นดินอะไรเป็นให้เราสะอาดแล้วอย่างบางทีที่อย่างเอาจริงอย่างที่บ้านเราบางถ้ำก็ยังไม่มีนะ เป็นแบบ adventure จริงๆเลยคือลุยจริงๆเลยนะครับ นี่ดูความสวยพอน้ำหยดมันก็จะเป็นเงี้ยเนี่ยหินก้อนใช่ไหม
เย็นมาก
หลายร้อยพันปีนะครับก็จะเป็นแบบเนี้ย
ใครที่ไม่ได้อาบน้ำเข้ามาในห้องคืออาบได้เลย
ทำโบ๊ะใช่เป็นครั้งอะ
อะไรอาบแล้วเมื่อเช้า นะครับ
น้ำอะไรอะพี่ น้ำก็หินไง หัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
น้ำจากข้างบนยอดเขากิฟ
เหรอ
อ่ามันก็ไหลมาตามซอกหินซอกดินซึมลงมาไง มันก็เลยทำให้ถ้ำเย็นเข้าใจปะ อ้าวเฮ้ย
อุ้ยแล้วรองเท้าไม่มีนี่ด้วย
ลงไปอีกเหรอ
คิดอยู่
อะไรเนี่ยอันนั้นคืออะไรไฟเขียวๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ อืม จะพูดว่า เหมือนเที่ยวประเทศไทยก็ได้นะครับพูดว่าแบบนั้นเพราะว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูงมากพอๆกับประเทศไทยเราเลยแต่จะยุ่งยากในเรื่องของขั้นตอนการ ทำพาสปอร์ตแล้วก็นำรถผ่านเข้ามาเท่านั้นนะครับนี่คือความสวยนะครับของหิน จริงๆอ่ะเมื่อคืนนี้ผมอยู่ที่ นครหลวงนะครับ แต่ลืมไปเลยนะครับลืมไปเลยว่าเรามีช่อง YouTube อยู่นะครับ ลืมไปเลยนะครับก็เลย เออมาถึงนี่นึกขึ้นได้เลยถ่ายดีกว่า ถ่ายคลิปลงดีกว่าในนั้นมีอะไร
บ่อน้
เป็นบ่อน้ำเหรอ
ไม่รู้ธรรมดา
อ๋อแต่ไม่มีน้ำอ๋อ บ่อน้ำเก่าไม่มีน้ำ
เหมือนแห้งไปแล้วอ่ะ
อ๋อเหือดไปแล้วใช่ไหมอาจจะเต็มหน้าฝนปะ
อืมผมว่าน่าใช่นะ
อาจจะเต็มหน้าฝนอ่า อันนี้คือเขาไปทำ
ฮะ
อ่า ขึ้นไปทำอะไรคุณกนกอม อือหือซนจริงๆนะครับ เป็นเด็กที่สุดในกลุ่มแล้วก็ซนที่สุดนะครับ
น้องมาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้หน่อย เออ เออ
อืมเป็นเหมือนกากเพชรเขาก็ทำไว้ให้เราดูใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นธรรมชาติ
ไม่ใช่หมายถึงเขาก็ทำให้เราดูว่าเป็นไฟระยิบระยับไง
ดูดิ
นี่นะครับ แต่ต้องก็เข้าใจนะว่าพวกกฎหมายอะไรบ้านเขาบางทียังไม่มีนะ แต่อย่างเรามาเงี้ยก็พยายามอย่าไปแตะไปจับ
สวยมาก
แล้วคิดดูแถมว่ากี่พันปีนะที่เป็นแบบนี้ แล้วไปเขียนไปนั่นกันนะเนาะ เออนะครับ เนี่ยระยิบระยับอ่ะ เนี่ยที่พี่เข้าไปถ้ำโบสถ์ยาวาสเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่เหรอ
อ่าถามไม่ยุ่งเลยเป็นอย่างเงี้ยเขาแต่เขาห้ามนะห้ามจับห้ามนั่นเลย ถ้ำโบสถ์ยาวาสมันจะเป็น กากเพชรระยิบระยับแบบนี้ นะครับนี่คือถ้ำจังนะครับ ถ้ำจัง ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ยแชมป์เหมือนพญานาคปะ เนี่ยหง่อนเนี่ยนะ นะ เป็นหง่อนนะ เออหินก้อนกลางอยู่ก้อนเดียวเออแปลกว่ะนี่ธรรมชาติขาดนะ อีกหน่อยน่าจะติดอ่าน่าจะต่อติดกัน สวยมากสวยมากฮะ สาธุ อนุโมทนาด้วยกับทุกคนเลย นะครับ คืออะไร
ประเทศไทย
อย่างเงิน
มีบ่อ
อ๋อเอาโทรศัพท์พี่โอมหย่อนลงไปได้ไหม
บ่อให้ทำบุญ
อันนี้เราทำหนึ่งพันนะคะ
หนึ่งพันกีบนะครับ
เท่ากับสองบาท
น่าจะเป็นสะดือใช่ไหม
โอ้โดน
ประมาณสองบาท
เป็นบ่อซับเหรอ เฮ้ยผมมองแล้วเหมือนเป็นพวกบ่อซับที่แบบประเทศไทยอ่ะนะครับ ก็ลองขอพรดูนะ
แล้วถ้าไปทั้งกระเป๋านี่จะได้คืนไหม
อืมลองขอพรดูนะก็จะมีคนเอาเงินมาหย่อนหย่อนกันไว้นะครับ โหมันลึกมากเลยนะ นะครับซูมแล้วซูมไม่ถึงแล้วล่ะ สุดๆแล้วนะครับ
กรอบผมใส่ไม่กรอบ
โหหน้ามืดเลย นี่นะครับความงามของถ้ำ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ สรรสร้างให้สวยงามแบบนี้ อืม โอเค จะเป็นระยิบระยับนี่นะครับ เห็นไหม สวยครับกล้องอาจจะไม่ได้อย่างตาแต่ก็ กล้าพูดเลยว่าสวยนะครับสำหรับถ้ำจัง ราว ไปมาถึกใจละอย่าง นี่นะครับ เป็นหน้าผาปะ โอ้นะครับขออนุญาตจับภาพให้ชมนะครับ สวยมาก เหมือนเป็นโถงใหญ่นะครับเหมือนเป็นห้องโถงใหญ่ ฮะ นะครับนี่โหสวยมากสวยมาก ผมถ่ายนี่เหมือนกับพวกพี่เดินไปกับผมเลยนะ นี่นะครับ สวยงามตระการตานะครับสำหรับถ้ำแห่งนี้ นี่ผมมองด้านหลังให้นะ สวยมากกว่าพี่สวยจริงสวยจริง เพราะฉะนั้นมาแล้ว ห้ามพลาดเลยสำหรับถ้ำจัง นะครับลมเย็นนะ
ตรงนี้เย็น
แสดงว่ามีหน้าผา
ตรงนี้เย็นแบบเย็นเลยอ่ะเหมือนเย็น
ทุกคนได้ยินไหมได้ยินเสียงลมไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แสดงว่ามีหน้าผา
สุดแล้วอันตราย
แสดงว่าเป็นหน้าผา ไปได้ปะ
ไม่ได้อันตราย
อ๋อเขาปิดไว้ไง เพราะมีลมผ่านนี้แสดงว่าเป็นหน้าผาแน่นอนนะครับ
โอ้ข้างล่างมืดแล้วอ่ะ
โอ้มืดแล้ว
แล้วอยู่บนยอดไงพี่นะ
อ๋อนี่คือบนยอดเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว
นะ
ฉายไฟดูนะครับ
อ๋อมันน่าจะมีทางออก
ไหน อ๋อเขาปิดแล้ว แบบฝนตกน้ำท่วมอะไรแบบนี้ปะ
ขี้ฝุ่นอ่ะมันปลิวเข้า
เขาติดป้ายเหรอ
เนี่ยมันมันมีทางเดินไปเนี่ยนะ
ยังไงอะ
กลับสิ
ก็
เหรอ เสียดายนะครับ นี่นะครับห้ามเข้า อันตรายนะครับ โอเค จบคลิปถ้ำจังไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับน่าจะเป็นที่ อ่าบู บูรากูใช่ไหม
ต่อไปบูลา
บูรากูลนะครับบูรากูลนะครับโอเค
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำให้ดู
นะครับ